สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของสรุป 13 เซียนดังที่ อ.สุพรรณเข้าไป 3 งวดติดๆ เนาะค่ะ ติดตามชมไปพร้อมๆ กัน ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามชม วันนี้เป็นวันที่ 19 วันพุธนะคะ 2 ทุ่มครึ่งลาวพัฒนาก็จะออก จั่งใดก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนๆ เด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัว เอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุด เฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนๆ กันเลยค่ะ ว่าจะถูกใจ FC ไหม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นของ อ.สุพรรณ อ.สุพรรณที่เข้าไป 3 งวดติดๆ ลงคลิปให้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาเข้าไปที่ 80 ตรงๆ แบบบ่ต้องกลับ งวดนี้ 77 ให้เบิ่งประวัติจักหน่อยสำหรับ FC ใหม่เพิ่งเข้ามา งวดนี้ 42 แบบไม่ต้องกลับ เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ตรงๆ ทั้งนั้นเด้อค่ะเด้อ ของ อ.สุพรรณ แล้ว FC คอมเมนต์เข้ามาว่า คือบ่เห็นภาพ คือบ่เอาภาพ อ.สุพรรณลงแหน่ คือว่าหล่อแท้ว่าซั่น อยู่หน้าปกเด้อค่ะ ลงอยู่ค่ะ ลงอยู่ เข้าไปเบิ่งใหม่เด้อ อยู่หน้าปกค่ะ หล่อ หล่อค่ะ หล่อ เข้าไปเบิ่งได้ค่ะ ลงให้แล้วค่ะ แต่ว่าเป็นภาพหน้าปกซื่อๆ เด้อค่ะเด้อ เป็นภาพนิ่งที่หน้าปกนะคะ ภาพเล็กๆ อยู่ซ้ายมือพ่อแม่พี่น้อง ภาพเล็กๆ อยู่ซ้ายมือเนาะ อ่ะ ถ้าใครจะตาม อ.สุพรรณ วันนี้ เพราะว่าลงคลิปให้แล้ว เฮาก็ไปไวแหน่ สรุป 10 กว่าเซียนเด้นี่ มื้อนี้จักเซียนเนาะมาเพิ่มใหม่ก็มี มื้อนี้ต้องพยายามกระชั้นกระชิดเข้าพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ อ.สุพรรณให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 5 กับ 2 สองตัวหกหาง 12 32 42 75 85 95 เบิ้ลจะเป็น 55 22 สามตัวสามหาง สามตัวก็จะมี 242 572 575 สามตัวสองหางเนาะ สี่ตัวหนึ่งหาง สี่ตัวเด้อค่ะเด้อ 4275 เด้อค่ะ สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ 75 42 สามตัวเน้นทั้งสองหาง 242 575 สี่ตัวก็เน้นหมดพ่อแม่พี่น้อง 4275 แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบบุญขอบคุณ อ.สุพรรณเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของเจ๊ตาพารวย ของเจ๊ตาลงคลิปให้แล้วประชันกันกับของมาดามคำนวณเมื่อวานเนาะ เจ๊ตาพารวยกลับมาอีกแล้ว จับตามองตัววิ่งตัวรูด แล้วก็จับคู่แม่นสุดๆ เข้าไป 80 ตรงๆ ให้แค่ 4 หาง ให้แค่ 4 หางพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ มื้อนี้จับตามองถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่ลงไปเนาะ สรุปทั้งหมดเซียนที่ให้มาเนาะค่ะ ยกเว้น 7 เซียนดัง เจ๊ตาพารวยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้วันพุธนะคะที่ 19 3 กับ 6 2 ตัว 4 หาง 36 35 64 65 เบิ้ลจะเป็น 33 66 3 ตัว 3 หาง 3 ตัวก็จะมี 365 364 336 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 63 แล้วก็โอ้36 ค่ะ เน้นไปที่ 36 แล้วก็ 64 3 ตัวเน้นหางเดียว 364 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเจ๊ตาพารวยแล้วไปต่อกราบขอบคุณขอบคุณเจ๊ตาพารวยเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของบ่อผ้าโชคเนาะค่ะเนาะ ของบ่อผ้าโชคลงคลิปให้แล้วคือกันเข้าไปตัวเน้นตัวจอ4554 เข้าตัวกลับ แต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมา4มาทั้งบนทั้งล่างเมื่อนี้จับตามองสายวิ่งสายรูดแล้วก็จับคู่แม่นสุดๆ หามละสายตาพ่อแม่พี่น้อง บอพาโชคให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา2 ทุ่มครึ่งคืนนี้7 กับ 0 2 ตัว 4 หาง 78 79 01 02 ตัวกันเด้อค่ะเด้อมีตัวกันน้ำนะคะวันนี้เนาะตัวกันจะเป็น 8909 3 ตัว 3 หาง 902 978 901 2 ตัวเน้น 3 หาง เน้นไปที่ 7802 02 แล้วก็ 01 3 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 902 901เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามบอพาโชคกราบขอบคุณขอบคุณบอพาโชคเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ของอันหลวงพี่แขกก็ลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะเนาะหมู่บ้านเนาะประชันกันกับบ่อพาโชคลงคลิปให้แล้วเหมือนกันฝันดีบ่เนาะผู้ใดเบิ่งแล้วฝันดีบ่เนาะเข้ามาคอมเมนต์ให้เด้อว่าฝันใดตัวใดคือกันบ่กับเลขที่ลงไปเนาะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับหลวงพี่แขกเตรียมตัวแคปหน้าจอ เพราะว่าของหลวงพี่แขกเข้าไปเต็มๆ 0880 จับตามองเลขวินเพิ่นนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ หลวงพี่แขกให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง 8 กับ 4 2 ตัว 4 หาง ให้แค่ 4 หางเด้อค่ะ เน้นๆเดี๋ยวนี้บ่ให้หลายหางเด้บ่มี 6 มี 7 หาง ให้แค่ 4 หาง เลขวินก็จะมี 1 มี 4 มี 5 มี 8 2 ตัว 4 หาง 14 18 48 58 3 ตัว 3 หาง 458 418 818 2 ตัวเน้น 3 หาง เน้นไปที่ 1418 แล้วก็ 48 3 ตัวเน้น 2 หาง 458 418 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขกเนาะ ถ้าใครจะตามหลวงพี่แขกแล้วไปต่อเป็นของปู07 ของปู07 ผู้ใดเป็น FC ปู07 อย่ากระพริบสายตามาติดตามไปไม่บาทนี่ของปู07 จะให้ตัวไหน จะเข้าจะปังไหมอ่ะชอบกะเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ปู07ให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 4 กับ 5 2 ตัว 9 หาง 2 ตัวก็จะมี 44 45 46 54 55 56 64 65 66 เน้นที่ 4 รูดที่ 4 อันที่จริงเพิ่นบ่ได้เน้นดอกตัวนี้มาดามว่ามี 4 มาดามแล้วว่าสิเน้นให้มันส่งสิหลายหาง มาเบิ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องมีเบิ่น3เบิ่นเด้อค่ะ 44 55 66บ่ได้กลับ แล้วเพิ่นเฮ็ดตัวกลับไว้ให้หมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง 54 45 64 46 65 56 สรุปแล้วมีแค่3หาง มีแค่54 46 56 ไปกลับให้แล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือไปกลับให้แล้วเรียบร้อย แสดงว่าปูให้มาทุกครั้งนี่บ่ต้องกลับตัวนี้ เพราะว่างวดนี้กลับให้หมดแล้วอ่ะรูดที่ 4 เน้นที่ 4 4อยู่หมองใดนำเน้นไปหมดพ่อแม่พี่น้องเอาจัดไป 44 45 46 54 64เด้อค่ะเอาเน้นแล้วเน้นให้หลายกว่าปูเน้นมา <laughs> <laughs> มาดามเจ้าคือลวงเดี๋ยวว่าสิว่าบ่ได้ลวงได้ปูเพราะว่าเห็นมี4เนาะก็เอาตัว ผู้ใดอันบัดสิว่า64บ่เอาเด้เอานำเด้อ64นี่ตัวเน้นเด้นี่บ่ได้วงกลมให้เอาเพราะว่า4บ่ได้อยู่ทางหน้าก็สิว่าไปซั่นละพ่อแม่พี่น้องเนาะอย่าซีเรียสอย่าซีเรียสเอาเบาๆกัน ว่าบางที่ก็เว้านอกเรื่องไปแน่จักน้อยพ่อแม่พี่น้องเว้าแต่ตัวเลขไหลมันสิวินตัวเลข เพราะว่า <laughs> หลายเซียนหลายคนนั่นสิวินตัวเลข เอามื้อนี้บ่อันแมวน้อยนำโชคให้มาหน่อยๆแน่นๆได้บาทนี่ของแมวน้อยนำโชคถือว่ายังไม่หลุดนะศูนย์ยังมาให้เห็นนะคะศูนย์ยังมาให้เห็นวันนี้มาจับตามอง แมวน้อยนำโชคให้มา รูดลาวพัฒนาบนล่าง2กับ4 2ตัว4หาง2 4 2 8 2 6 4 9 4ตัวกัน8 4 2 3ตัว2หาง1 4 2 2 9 4 2ตัวเน้นไป2 3หางเน้นไปที่8 2 9 4แล้วก็6 4แล้วค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชคแล้วไปต่อเป็นของปูโคราชผู้ใดน้อคอมเมนต์มาว่าอันลงปูโคราชให้แน่ซั่นมาแล้วค่ะมาแล้วเตรียมตัวเด้อค่ะเด้อคันเลื่อนผ่านสิบ่เห็นเด้คันเลื่อนผ่านผู้ใดเลื่อนผ่านสิบ่เห็นของทุกเซียนที่ตัวเองต้องการเด้อค่ะเด้อใจเย็นๆเด้อค่ะบ่หลายนาทีดอกใจเย็นๆของปู่โคราชถือว่ายังไม่หลุดรูดที่ศูนย์กับศูนย์กับมาแต่จับคู่ให้ไม่ถึงเน้นที่ศูนย์รูดที่ศูนย์ศูนย์มาเฉยมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ปู่โคราชให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง 5 กับ 6 2ตัว9หาง57 58 59 67 68 69 77 78 79เน้นที่6รูดที่6 2ตัวเน้น3หาง67 68 69แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่โคราชแล้วไปต่อเป็นของลุงทรงเนาะค่ะเนาะเป็นของลุงทรงต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับลุงทรงเด้อบ่ผ่านเนาะค่ะเนาะแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณนั่น FC คนดีมีน้ำใจแทนลุงทรงเลยเนาะเพิ่นฝากตังมาซอยงานบวชลูกชายลุงทรง100 บาทเนาะแต่ยังไม่ถึงงานบวชเมื่อวันที่6เด้อค่ะเด้อโอวันที่5เนาะ มาดามวานจำบ่ผิดแล้ววันที่5หรือที่6นี่ล่ะเมษาเนาะค่ะเนาะลุงส่งจะบวชลูกชายกราบขอบบุญขอบคุณ FC คนดีมีน้ำใจที่ฝากมาซอยงานบวชลุงส่ง100 บาทเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆแทนลุงส่งเนาะค่ะขอบคุณแทนลุงส่งอ่ะลุงส่งให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง 1 กับ 4 2 ตัว 6 หาง 2 ตัวก็จะมี 1 4 1 8 1 9 4 3 5 4 6 4ไม่แล้วเด้อ6 4 3 ตัว 3 หาง 9 1 4 5 1 9 1 6 4 2 ตัวเน้น 4 หาง เน้นไปที่ 1 4 1 9 3 4 4 3 ค่ะ 4 3 แล้วก็ 6 4 เด้อค่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของอันเซียนชนะเนาะค่ะเนาะเซียนชนะเพิ่นเน้นมาตัวใดเนาะเพิ่นว่าเพิ่นบอกมาดามอยู่ว่าเน้นตัวใดบุโอ้รัฐบาลไทยเพิ่นเน้นลาวเพิ่นบ่ได้เน้นมาให้เนาะอ่ะเพิ่นเน้น3ตัวรัฐบาลไทยของเพิ่นเข้ารัฐบาลไทยของเซียนชนะที่3663เนาะเอามื้อนี้มื้อลาวพัฒนามื้อนี้บ่แม่นอันรัฐบาลไทยโปรดสังเกตเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นให้บนอย่างเดียวเด้รัฐบาลไทยเพิ่นก็ให้บนอย่างเดียวลาวเพิ่นก็ให้บนเด้อค่ะโปรดสังเกตเด่นบน0 2 5 2 ตัว 6 หางบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะคะ0 5 0 4 2 4 2 5 9 4 9 2 9 5เบิ้ลจะเป็น0 0 2 2 5 5 3 3ตัวบ่มีเนาะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนชนะเนาะค่ะเนาะแล้วไปต่อเป็นของดาราคาบอยพ่อแม่พี่น้องดาราคาบอยบ่ผ่านเนาะงวดที่ผ่านมาต้องขอโทษขออภัยมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เนาะค่ะวันนี้วันใหม่ไปใหม่อปอยเป็ดค่ะดาราคาบอยสายาใหม่เด้อค่ะเด้อมาดามนี่ล่ะเอิ้นเพิ่นเองเพราะว่า <laughs> เว้าหยอกได้อันของอันอปอยเป็ด <laughs> อปอยเป็ดให้มาวันนี้ลาวพัฒนารูด6 กับ 7 2 ตัว 6 หาง 69 60 61 79 70 71 เบิ้ลก็จะเป็น 66 77 3 ตัว 3 หาง หมู3 ตัว 3 หางพะนะเว้าคักเว้าเนี่ยเว้าจานปานตาเห็นเนาะ2 ตัว 4 หางพ่อแม่พี่น้อง3 ตัวบ่มีเด้อค่ะเด้อขอโทษขออภัย2 ตัว 4 หางเน้นไปที่6รูด6เน้นไปที่60 61อันนี้ตัวร่องเพิ่นดอกนี่ตัวเน้นนี่ก็ได้เอาติดไว้70 71เด้อค่ะเด้อตัวเน้นตัวจอเพิ่น4 หางแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอ.ปอยเปต แล้วไปต่อเป็นของเซียนซุ่มเนาะของเซียนซุ่มขาดเลี่ยนไปหนึ่งมือของเซียนซุ่มค่ะของเซียนซุ่ม ของเซียนซุ่มให้มา4 กับ 5 2 ตัว 4 หาง47 48 59 50เบิ้ลจะเป็น44 55 3 ตัว 3 หาง547 548 554โอ้44 455ค่ะ455 2 ตัวเน้น2 หาง เน้นไปที่48แล้วก็50 3 ตัวเน้นหางเดียว 4 548เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนซุ่มเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของแม่มารวยเนาะค่ะเนาะ แม่มารวยให้มามื้อนี้ของเพิ่นงวดก่อนเพิ่นให้มาแต่บ่ทันเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้มาสายบ่สามารถลงให้ได้เนาะเข้าไปที่08อยู่ งวดนี้ติดตามใหม่เนาะค่ะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ แม่มารวยให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้4 กับ 5 2 ตัว 10 หาง40 42 45 46 49 50 52 55 56 59เน้นที่2 ตัวเน้นแค่2 หางค่ะเน้นไปที่56แล้วก็59นะคะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามแม่มารวย กราบขอบบุญขอบคุณเซียนๆด้วยค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องแล้วกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางกราบขอบคุณขอบคุณสู่คู่สู่คน กราบขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยเหมือนกันที่เขามาติดตามชมเนาะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีให้ได้ไปสปป.ลาว สองทุ่มครึ่ง คืนนี้สู่คู่สู่คนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ